จะเขียวมีดอยู่ไหนนะ
ใช่อาจารย์มา
เนี่ยอาจารย์
เอาช้อนไม่ได้ตะเกียบเขียนนะไอ้ขี้ไป
ใครนะ นี่บาปกรรมเลย เห็นพระนั่งเฉยๆว่าแหมนั่งรอกินเลยนะรอฉัน นอกจากจะไม่ได้อะไรแล้วยังจะไอ้นี่นะ
สูบบุหรี่
แรงมากแรงมาก
เขียนเริ่มพอดีทาน
เราต้องจะยาก
ไม่ต้องหรอกวิดีโอนะไม่เขียวมันดีอ่ะไม่เขียวยิ้มให้กล้องหน่อยสิ
อันนี้ก็ไม่ต้องแกะ
โอ้กระตายยังแท้อยู่อย่าพกก่อน กระตายยังแท้
เก็บเราต้องนี่ไหมใส่จานไหมคะ
ก็เอาใจ
จานมา
มันจะเลี้ยงไม่สวยเหมือนข่าวแล้วซีเอฟ
น้ำจิ้มร้อยมาแค่นี้นะ
แค่นี้ค่ะชุดหนึ่ง
ทีนี้ทางนี้
เดี๋ยวใส่จานเลยนะ
แต่เขาก็ไม่
รวมๆของเมื่อกี้แหละ
ความน่าเกลียดที่เขาแล้วเขาก็จะเอายาล้างแผลล้างบาดแผลล้างเดียว
ลองแตะดูลองแตะเอาช้อนแตะมันด้วยอร่อยไหม ทำไมอร่อยอย่าบอกนะ
ครับ น้ำพริกอะไรครับ น้ำพริกกะปิ
พี่กะปิได้เมากับกรุงเทพ
ครับผมเป็น กล้อง อะไรมา ให้ถ่ายอะไรบ้างอ่ะ
ถ่ายวิดีโอได้ยังไง
ถ่ายแม่
ยิ้ม ชูสองนิ้วมา โอเค
กล้อง
ครับ <laughs> มีกล้องด้วยครับ
ภาษาตั้งว่าอยู่
แฮ่
เทียนลมแรง
มาหารุ่นแรก
มาแต่แล้วมาเพี้ย
วันนี้ทำบุญอะไรนะวันนี้
วันนี้มันเสียของเสียในนี้นะรายชื่ออยู่ในทางนะคะ ครบ7 ปีค่ะ
เนาะ
ครบ7 ปีวันนี้ จุดแต่คู่ก็พอ ลบแล้วมันตรงไหนล่ะ ใต้เตียงก็ได้ไม่มีลม
ไปดูภาพเลยมันไม่มองมัน
เพี่ยมันเก็บไปไหนแล้วไม่รู้ ลมแรง
อากาศร้อน
เทียนจนไม่ได้ดับ แต่มือนุ่มด้วยนั่นมันไหม้แล้วนะมันล่ะ
นุ่ม
เอาได้แล้วติดแล้วติดแล้ว
นุ่มจุดเทียน
เทียนติดหรอก
ลองดู
ก็จุดเป็นพิธีน้อยนะมันนั่นนะ มันจะลมหนาวมันก็นั่นนะ จะดับก็ดับก็จุดแล้วดับก็ดับ
อยากจะเทียนไม่ใช่
เมื่อวานโรงเรียนมาสองคณะนะ คณะสาวน้อย กับคณะเด็กในเมืองอะไรที่เขา อนุ ออนกิออนอะไรนะ
มาเที่ยวหรือมาบวช
มาเรียน
มาเรียนธรรมดา
จะได้จ้าง
จะ เคยได้กินเหมือนน้ำตาลคอ กาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิมะยังภันเต
ทุติยัมปิมะยังภันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิมะยังภันเต
ตติยัมปิมะยังภันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย เดี๋ยวโยมว่าตามนะว่าตาม วิปติปติ เอาว่า พาหายะ
พาหายะ
สัพพสัมปติ
สัพพสัมปติ
สิทธิยา
สิทธิยา
สัพพทุกขะ
สัพพทุกขะ
สัพพภยะ
สัพพภยะ
สัพพโรคะ
สัพพโรคะ
วินาสายะ
วินาสายะ
ปริตัง
ปริตัง
โทธมังครัง
มังคลัง
ปริตวานเมตังสมเหตาภทันตา อวิกิตจิตตาปริตังพนันโต สักเคกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเน เกหวัตุหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชรัตระวิสเมยคคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันโต ธัมมสวนการโรอายัมภทันตาธัมมสวนการโรอายัมภทันตา ธัมมสวนการโรอายัมภทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง
สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธัง
สรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
โยจักขุมา
โมหมราปกัตโทสามังวะพุทโธสุขโตวิโมตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสนาทันจวินายกันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตาสสะตุทัสเสสิโลกาสวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทราสธาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโกโยโลกัสสปาโปปกิเรสเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังติรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีรทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ
อัตถิโลเก
สีรคุโนสัจจังโสจยนุตตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตตรังอาวาจิตวาธัมมภรังสริตวาโภภเกชิเนสัจจบรมวัสสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปัตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกรรมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจจริโตสิขีวัชเชสิโสรสกริสานิอุทกังปะตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมีเต
สักกัตตวะ
พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพทุกขาโวปสเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถัง
มาได้เลย
เอานี่ก็นั่งลง
เดี๋ยว
มากินข้าวด้วยเหรอ อ๋อมากินในรถไฟก่อน รถไฟได้ เดี๋ยวพร้อมๆกันแล้วทีเดียวเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวแม่เอาเก้าอี้ไปนั่ง
เอากับข้าวมาอย่างหนึ่ง
เอากับข้าวมาเลยใช่ไหม
เอาอย่างเดียวพอ เอามา
เอากับข้าวมาถวายอย่างเดียวเลยอย่างเดียว
กับข้าวหนึ่งจานผลไม้หนึ่งจานแล้วข้าวหนึ่งจาน
ข้าวหนึ่งขนมหนึ่งผลไม้หนึ่ง จะได้ทีเดียวเลยอ่ะ อะไรอีก
อย่างเดียวพอ
ข้าวเอามาอย่างละชุด
อย่างละชุด
ข้าวขนม ผลไม้ ข้าวขนมผลไม้นี่อาจารย์ เอาอย่างไรอาจารย์ อาจารย์ก็หมดถวายหมดเลย
เดี๋ยวก็ยกมาใหม่
เอาข้าวมาด้วย
เอาข้าวซองมา
ไม่ใช่ถวายที่นี่ทีเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวกันเอาแค่นี้ก่อน
อ๋อนิดเดียว
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวอย่างเดียวพอ
นิดเดียวเสร็จแล้วเดี๋ยว
อันนี้ถวายของกันใช่ไหม
ถวายของก่อนถวายของ
เอาแค่นี้ก่อนแล้วถวายของ
อันนี้ไปนั่ง
มานั่ง
นั่งก่อน
เดี๋ยวค่อยลุกใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยลุก
เดี๋ยวค่อยลุก
นั่งที่ก่อนนั่งที่ นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยยกมาเอาแค่นี้ก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ โอเชมะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวปลาอาหาร เครื่องสังฆทาน พร้อมของบริวาร ขอพระสงฆ์ โปรดจงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อบุญกุศล แก่ตัวข้าพเจ้า และครอบครัวข้าพเจ้า อุทิศให้แก่ เอ่ยชื่อ ตลอดกาลและนานเทอญ โยมก็มาถวาย มาช่วยกันมา ได้
เอานั่งเก้าอี้ก่อน นั่งเก้าอี้ก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปพร้อมกันนะ
อ๋อมีกล้องได้
มีกล้องมีกล้อง เอาเลยเอาหรือยัง
ไหว เดี๋ยว กดน้ำก่อน กดน้ำที่กดน้ำไป
เอ้ยไม่มีน้ำอ่ะ
เอาน้ำเมื่อกี้
เอาน้ำด้วย
เมื่อกี้
เอายกไปดิเดี๋ยวเอาน้ำไป
อันนี้ใช่ก่อนนะเสร็จตรงนี้จะมีคน
อันนี้เลยเลยใช่ไหม
ได้ได้แล้วก็
น้ำใส่อีกใช่ไหม
ใช่
เอา
เดี๋ยว
เอาขวดเปล่า
มีน้ำมีน้ำ
เอาแล้วส่วนที่เหลือถ้าใครจะกดน้ำก็เอาได้
ถ้าใครจะเอาก็ไปกดต่อได้
เดี๋ยวนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งนี่ก็ได้นั่งหลังก็ได้ใช่ไหม
นั่งได้ เอามาใกล้ๆ
เอามานั่งใกล้ๆ
เนี่ยนั่งเนี่ย
แล้วเอามาอีกนะ
ไปอ่ะ นั่งตักแม่ ตักแม่
พนมมือว่าตาม อิทังโน ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต อุทิศผล บุญกุศล นี้แผ่ไป ให้แก่ เอ่ยชื่อ
เปียก
ถึงบิดา มารดา ครูอาจารย์ ทั้งลูกหลาน ญาติและมิตร สนิทกัน คนเคยร่วม ทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรม นายเวรและเทวัน
เทวัน
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้กุศล
ได้กุศล
ผลนี้เถิด
ผลนี้เถิด
รินน้ำ
ยะถาวาริวะหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระรัง ยัญจะโข
ทักขิณาทินนาสังฆังปิสุปฏิทิตาทีฆรัตตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจายังทิทัสสิโตเปตานโมชาจักตาอุราราภรัญจะภิกขุนมโนปรินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาคตันติ
รัตนาตยา
นุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุกโลกปยาเวราโสกาสัตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิธนังราคังโสถีภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโมคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ลาพระอรหังสัมมา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
ปฏิสังขายโยนิโส
ปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทว
ยนะมทายนะมันตนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวาอิมัสสกายะสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคหายะ อิทิปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะ
ยกกับข้าวมา
จะกี่ จัดกี่ชุดสองชุดใช่ไหม
ต้องประเคนอีกทีไหมหรือว่า
ยกที่นู่น
ประเคนก่อนนะ
เอาน้ำเอาน้ำเทก่อนไหม เจ๊ไป
เอาน้ำไปใส่ต้นไม้ก่อนต้นไม้ ที่ฐาน เอาเก้าอี้ถอยกันเอ๊ะเฮ้ย เดี๋ยวประเคนก่อนนะผู้ชายมาประเคนกับข้าวแล้ว
ช่วยกันก็ได้ในข้าว
ผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงเอาผ้าประเคน เอามาให้เป็นชุดชุดไป
อะไรเอ่ย
ขนมหม้อแกงค่ะ
อ๋อได้
เจ็ดชุดเลยก็7 องค์7 องค์7 ชุด แล้วก็ฝาไปทีละองค์องค์ก็ได้
เป็นวางที่เดียวเดี๋ยวจะมานั่งลง
เอาวางตรงนี้กี่องค์อ่ะ
สี่ตรงนี้สาม
ตรงนี้สามตรงโน้นสี่วางในสามแล้วโน้นสี่ จะไปเอาของที่ ดูข้าวให้ครบนะ
วางนี่วางบน
ไม่ได้บอก เอาเอาไว้วงละ
เอาชุด ชุดชุด ยอมข้างหลังขึ้นมานี่
กับข้าวมาแล้ว
ข้าวยังไม่มา
พร้อมแล้วแต่ข้าวไม่ได้มา
ครบหมดหรือยัง ขนมมาแล้ว ขนมแล้วก็ไอ้นั่นนะ ขนมเกี๊ยวถวายตรงนี้ไหม
เอาวางนี่วาง
เอาไว้ตรงนี้นี่ที่ไว้
ไปเอาถาดมาด้วยนะขอถาดด้วยนะ
อ้าวนี่น้ำจิ้มเป็ดค่ะ เอาเก้าอี้ ตรงโน้นต้องเอาเก้าอี้ด้วยค่ะน้องเอาเก้าอี้ด้วยนะ
ถาดไหน แยกวงแล้ว
แยกวง สี่น้องโน้นสี่
ตอนนี้ก็ทานข้าวกันได้เลยนะ
พวกเราก็ทานข้าวได้เลยค่ะ ถ่ายรูปไว้
หมดแล้ว
ครับผม
ดูดิน้ำเป็ดเหลือ น้ำเป็ดทิ้ง ใกล้ไป
ไป
เอาใครจะตั้งตรงไหนก็เลือกเอาตามสบาย
ทีนี้
ที่จะถูกแล้ว ไปหาที่นั่งเอาข้าวไหม
ลุงไปตั้งนู่นเลย
เนี่ยเราก็ตั้งตรงนี้ก็ได้แล้วก็โต๊ะมานั่งดิ นี่ตรงนี้เลย นี่เรากินตรงนี้บุฟเฟ่เลยเอาจะแม่เอาเก้าอี้มา
ตรงนี้ก็ได้ ต้มยำ
เอาโต๊ะมีผ้าไหมมีผ้าเช็ดโต๊ะไหม